ครับช่วงนี้อยู่ในห้วงเดือนรอมฎอนหรือเดือนที่ชาวมุสลิมถือศีลอดนะครับตั้งแต่ดวงอาทิตย์ขึ้นจนถึงดวงอาทิตย์ตก จากนั้นจะละศีลอดครับทำให้หลายหน่วยงานในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ จัดกิจกรรมละศีลอดรอมฎอนสัมพันธ์เพื่อส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจของประชาชนในพื้นที่ครับชาวมุสลิม โดยเฉพาะผู้ที่ประกอบอาชีพทำสวนยางและผู้นำศาสนาในจังหวัดยะลาครับร่วมกันรับประทานอาหารละศีลอด หรือเปิดปอซอในกิจกรรมละศีลอดรอมฎอนสัมพันธ์ที่การยางแห่งประเทศไทย จังหวัดยะลา พร้อมกับพบปะพูดคุยท่ามกลางบรรยากาศความสุขในเดือนอันประเสริฐครับ ขณะเดียวกันมีการมอบรางวัลให้ชาวสวนยาง สถาบันการเกษตรและเครือข่าย สถาบันเกษตรกรดีเด่นระดับจังหวัดด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ และสร้างแรงจูงใจในการพัฒนาอาชีพการเกษตร กิจกรรมละศีลอดรอมฎอนสัมพันธ์ คุณผู้ชมครับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่การยางแห่งประเทศไทยจังหวัดยะลาจัดต่อเนื่องทุกปีนะครับ เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างหน่วยงานในพื้นที่ ชาวสวนยาง คนในชุมชน และส่งเสริมการปฏิบัติศาสนกิจของประชาชนในพื้นที่ครับ เช่นเดียวกับจังหวัดปัตตานีครับ ทางกองทัพภาคที่ 4 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 จัดเลี้ยงอาหารละศีลอดแก่ประชาชน ผู้นำศาสนาและหน่วยงานต่างๆ ในจังหวัดปัตตานี ความพิเศษของงานนี้คุณผู้ชมครับ ก็คืออาหารที่นำไปจัดเลี้ยงนะครับ เป็นอาหารที่มีการจัดประกวดอาหารฮาลาลพื้นถิ่น เน้นอาหารทะเลหรือฮาลาลซีฟู้ดครับ แต่ละจานมาจากภูมิปัญญาท้องถิ่น วัตถุดิบสดใหม่และวิธีการทำสืบทอดจากบรรพบุรุษ งานนี้มีลูกหลานคนรุ่นใหม่ในพื้นที่หลายคนเลยนะครับ ร่วมแข่งขันและรังสรรค์อาหารฮาลาลชูรสชาติพื้นถิ่นให้ทุกคนได้ลิ้มลองครับพลโทไพศาลหนูสังแม่ทัพภาคที่ 4 บอกว่า ตลอดช่วงเดือนรอมฎอนอันประเสริฐของชาวมุสลิม เจ้าหน้าที่มุ่งมั่นรักษาความปลอดภัยเพื่อให้ประชาชนได้ปฏิบัติศาสนกิจได้อย่างเต็มที่ และขอความร่วมมือจากผู้นำศาสนาผู้นำท้องถิ่น รณรงค์งดเล่นประทัดและดอกไม้ไฟเพื่อลดความเสี่ยงที่จะเกิดอันตราย ทางกองทัพภาคที่ 4 และกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาค 4 ส่วนหน้า พร้อมสนับสนุนส่งเสริมอัตลักษณ์ท้องถิ่น และขอให้พี่น้องมุสลิมปฏิบัติศาสนกิจด้วยความตั้งใจ ศึกษาคำสอนอย่างลึกซึ้งเพื่อให้เดือนรอมฎอนเป็นเดือนแห่งสันติสุขครับ
อันนี้ก็ไม่ธรรมดาในการตระเตรียมนะครับเพราะต้องใช้พริกหยวกที่สดนะครับแล้วก็นะครับในการที่จะใส่